สวัสดีครับ ผมแชมป์มิตซูโคราชนะครับ วันนี้จะพามาดู All New TRITON แคปเตี้ยนะครับ แคปเตี้ยแต่ว่าจัดทรงด้วยแม็กขอบ สิบแปด นะครับ จากเดิมเนี่ยหน้ากว้าง หก นิ้วนะครับ เราเปลี่ยนเป็นขอบ สิบแปด หน้ากว้าง เก้า นิ้วนะครับ เรามาดูกัน เตี้ยแต่ไม่เตี้ย คันด้านหน้าเนี่ยฮะ คันด้านหน้าเนี่ยสี่ประตูยกสูงนะครับ สี่ประตูตัวสูงนะ แต่ของเราเนี่ย แคปเตี้ยนะครับ แต่แทบจะแบบเท่าเท่าตัวสูงเลย เท่ากันเลยอะครับ หล่อๆนะครับ เป็น สองจุดสี่ แล้วนะครับ เป็น สองจุดสี่ เกียร์ หก สปีดนะครับ เกียร์ หก สปีด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับ เก้าพัน ดาวเริ่มต้น เก้าพัน นะครับ แคปเตี้ยหล่อๆนะครับ จัดทรงล้อแม็ก นะครับ ขอบ สิบแปด หน้ากว้าง เก้า หล่อมาก นี่พาไปดูล้อแม็ก โอ้โห หล่อจัด สนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เริ่มต้นดาวอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ สี่ประตูสูงนะครับ ดูสิ พอจอดมาเท่ากันเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ